สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงนะคะ สวัสดีวันที่ สามสิบ สิ้นเดือนของเดือนกันยานะคะ วันนี้นกก็จะไปหาแม่ออนแล้วก็ยายพานะคะ ที่วังเยี่ยมเนาะจะไปเอากระติบข้าวนะคะ ตอนนี้ก็คือไปสายหน่อยเพราะว่านกรอให้น้องสองเรียนก่อนนะคะ วันนี้น้องเรียนปฏิบัติเนาะก็เลยเดี๋ยวให้น้องไปเป็นเพื่อนนะคะ ก็เลยรอให้น้องสองเรียนเสร็จก่อนน่าจะเสร็จประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งแหละค่ะประมาณนี้กว่าจะถึงก็ประมาณบ่ายอะเนาะกว่าจะถึงแม่ออนกับยายพานะคะ เพราะว่านกต้องรอให้น้องเรียน อ่าแบบปฏิบัติเสร็จก่อนนะคะ แต่ถ้าแบบเรียนแบบไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยก็ให้น้องเรียนไปในรถได้เลย เพราะว่าเรียนในโทรศัพท์เนาะเรียนออนไลน์นะคะ แต่นี่ก็รอน้องเรียนเสร็จก่อน ซึ่งตอนนี้นกก็รอน้องอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เดี๋ยวนกจะให้ดูบรรยากาศเนาะคือแบบแดดร้อนมากค่ะ แบบร้อนโคตรร้อนเลย เดี๋ยวหนูจะให้ดูบรรยากาศนะคะเดี๋ยวแพนให้ดูรับรองว่ามันร้อนมากจริงๆค่ะพี่จ๋า นี่เลยค่ะ บรรยากาศคือแบบ ร้อนน่ะ แล้วคือเวลาฝนจะตกก็คือตกตกแต่เวลาห่อนก็ฮ้อนห่อนค่ะ นี่ แดดสุดยอดมาก แดด double แดดเลยนะคะ ความร้อนนี้ บรรยากาศเนาะ เดี๋ยวนกก็จะขับรถนะคะ ไปบ้านอาไปจอดตรงนู้นแล้วก็ อ่ารอให้น้องขึ้นตรงนู้นเลยเนาะ เพราะว่านกก็จะได้ปิดบ้านนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงแม่ออนนี่เราก็ต้องกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ อุ๊ย เอาเออ
ปลาไว้เลย มาซุกแล้วเดี๋ยวเรากระซุกเลยพูดเดียวว่านปลาเจอบอกกล้วยกันเลย
อืม
เออเราซุกแล้วปลาอันนี้กันเลย ถ้ามัน ยังว่าบอกมาโมพอบอกโม ไปตัดเอากล้วยมาพอแดดอกเตียเด้อบอก ไปตัดเอาเบอร์ตองกล้วยมาซองเบอร์เอาซองกันมาเฮีย เฮียกันอยู่หน้าเฮียไหนเฮียกันอยู่หน้าเฮีย ท่านบอกพอ อาชีพพไปตัดเอากล้วยมาซ่องเคยไปตัดเอากล้วยมาซ่องซ่องอันเฮียงาน เราต้องใส่แม่มาละมกอันนี้ไปกินกรุงเทพอ่ะคอย
เออ
ตายซะเลิกคำพอพอไปตัดเคลียกล้วยมาซ่องเคลียไปตัดมาซ่องก้าได้ตากแน่ไหมเจ้า วันนี้ป้าตัดเรียบร้อยแล้ววันนี้เอากล้วยขึ้นรถวันนี้เออเอากล้วยขึ้นรถไปที่ไหน เออเอาขึ้นไปเราไปกรุงเทพไปสั่น เราไปกรุงเทพวันนี้วันนี้วันนี้เราไปกรุงเทพว่ะไอ้ว่าเจ้าผู้บอกกล้วยลงเพื่อเขาว่ะ
พร้อมแล้วโทรศัพท์เอง โทรศัพท์เอาแล้ว
คอยบอกมัน วันนี้เราเออจะน่าจะเอาลงดอกยามไปน่าจะเอาลงเหรอ ปัญญามาเราขี่รถมาเลยอยู่คอย กล้วยอะไรอยู่พี่แล้วนำรถคันพี่เลย
กูเห็นอยู่มันกระโชกหันกล้วยอยู่น้ำรถเขาหัน
อ่าป้า
นี่นะคะก็จะเอาสังกะสีไปให้แม่ออนกับยายพานะคะ
กูไปชอบกับเรื่องมาเต็มให้เขามันซื้อดีกว่า
ยังบ่พออ่ะแม่อุ้ย